ว่าเป็นกรรมติดตัวมาแต่ชาติปางก่อน
เชื่อว่าเป็นกรรมติดตัวมาแต่ชาติปางก่อน
เชื่อว่าเป็นกรรมติดโตมาแต่ชาติปางก่อน
ผมฮ้อนครับผม
ว่ามีวิญญาณเจ้ากรรมนายเวรติดตาม
ว่ามีวิญญาณเจ้ากรรมนายเวรติดตาม
โอ้ยมันคือบ่หนีอยู่ มากัดกัน
บ่ว่าสิเป็นคู่ฮักในอดีตชาติ
วิชาการล้วนเลย ไหนเนี่ย
ว่าสิเป็นคู่ฮักในอดีตชาติ
บ่ว่าจะเป็นครูฮักในอดีตชาติ
บ่ว่าสิเป็นคู่ฮักในอดีตชาติ
ยอดเลยฮะ
โอ้มันบ่ยอมไปเลย หมาสองตัวนั้นบ่ไล่เลยเนาะ
บ่ทันปล่อยออกมา
บอกเพิ่นคือว่าเพิ่นปล่อยแล้ว
ปล่อยไป
อ่า
คันปล่อยแล้วมันต้องมาพี่นะตะเปา
เออต้องหาได้ยินเสียงตัวมาไล่เนาะ
ครับ
มีความหึงหวงบ่อยากให้มีคู่ในภพชาตินี้
มีความหึงหวง <coughs> มีความหึงหวงบ่อยากให้มีคู่ในภพในชาตินี้
ก็เลยเฮ็ดให้ผัวเมียนั่นอยู่นำกันบ่ได้ ความ
ก็เลยเฮ็ดให้ผัวเมียนั่นอยู่นำกันบ่ได้
ไม่
ความเชื่อต่อไปก็คือเชื่อว่าเป็นเพราะกรรมเก่า
ความเชื่อต่อไปก็คือ เชื่อว่าเป็นเคราะห์กรรมเก่า
เชื่อว่าเป็นกรรมเก่า
บ่บ่ต้องเอาคอเนาะ
เชื่อว่าเป็นนำเพราะกรรมเก่าได้บ่ ความเชื่อต่อไปก็คือเชื่อว่าเป็นเพราะกรรมเก่า
เป็นเพราะ
เชื่อว่าเป็นเพราะกรรมเก่า
เออเป็นเพราะกรรมเก่า
เชื่อว่าเป็นนำเพราะกรรมเก่าได้บ่
ความเชื่อต่อไปก็คือ เชื่อว่าเป็นนำเพราะกรรมเก่า
เคราะห์เคราะห์ ไหมเคราะห์กรรมเก่า
เอาเคาะเลยบ่บัดนี้ เอาเคาะบ่บัดนี้
นั่นบ่เดี๋ยวฟังมันก่อนเดี๋ยว
เอาหันเพาะเด้
ฟังเตี้ย
อันอยู่ในหันมันเพาะเด้
เมียงผมหูไป
ความเชื่อต่อไปก็คือเชื่อว่าเป็นเพราะกรรมเก่า
โอ้ เพราะแม่นถือที่ต้องว่า
เราต้องบ่เอาเพาะเนาะเชื่อว่าเป็นกรรมเก่าโลด อืม
แม่น
อืม
แม่นแม่นถือ
บ่ต้องเอาเพาะบ่ต้องเอานะอืม
ครับครับครับจังซั่นก็ได้
เชื่อว่าเป็นนำกรรมเก่า
แม่น
อืม
อ่ะ
ความเชื่อต่อไปก็คือ เชื่อว่าเป็นนำกรรมเก่า
โอเค
<coughs> ย้อนบุญพลา
อืม
<laughs>
เจ้าหมายความว่าจั่งใด เอ้าเคยพากคู่ผู้อื่น
เอาเคยพากคู่ผู้อื่น
เคยเฮ็ดให้คนอื่นบาดหมางแตกแยก
เคยเฮ็ดให้คนอื่นบาดหมางแตกแยก
โอ้ย
เคยทำกรรมกับคนอื่นในอดีตชาตินี่แหล้ว
เคยทำกรรมนำคนอื่นแต่อดีตชาตินี่แหล้ว
โอ้จั่งซั้นบ่ ในสมัยซุมื้อนี้เนาะบางคนก็เข้าใจว่า
ในสมัยคู่มือนี่เนาะบางคนก็เข้าใจว่า
คำว่ากินผัวนี่เป็นเพียงอุปมาซื่อๆ
คำว่ากินผัวนี่เป็นเพียงอุปมาซื่อๆ
เข้าใจว่ามีอำนาจแล้วก็แข็งกว่าผัวคุ้มผัวได้ เข้าใจว่ามีอำนาจแล้วก็แข็งกว่าผัวคุ้มผัวได้
เข้าใจว่ามีอำนาจแล้วก็แข็งกว่าผัวคุ้มผัวได้
ที่
เข้าใจแต่เพียงฝ่ายเดียว <laughs> ก็เลยปฏิบัติอยู่ฝ่ายเดียว ผัวก็เลยต้องรับกรรม <laughs>
แล้วสิแก้จั่งใดบาดนี้การแก้มันก็มีหลายวิธีเด้
การแก้เนี่ยมันก็มีหลายวิธีเด้
โอ้ยหัวมึงเห็นอย่างอยู่ไปไล่ตัว
<laughs> แมวยิงแมวกัดกันแล้วทั้งนอก <laughs>
แม่มึงเนี่ย
บ่ว่าสิเป็นการทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้กับเจ้ากรรมนายเวร
บ่ว่าสิเป็นการทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้กับเจ้ากรรมนายเวร
ทำบุญคู่ผัวเมียแล้วก็แก้เคล็ดด้วยการอุทิศส่วนกุศล
ทำบุญคู่ผัวเมียแล้วก็แก้เคล็ดด้วยการเฮ็ดบุญเฮ็ดกุศล
หรือไปทำบุญไหว้พระประจำวันเกิดเจ้าของจั่งซี้ก็ได้
หรือไปทำบุญไหว้พระประจำวันเกิดเจ้าของจังซี่ก็ได้
โอ้จั่งซั้นดอกติข้อยถามเจ้าดูบาดนี้เจ้าบ่ย้านบ่พ่อใหญ่สาว่าสิย้านเฮ็ดหยังเนาะ
ห้วยสิย้านเฮ็ดหยังเนาะ
ข้อยบ่แม่นคู่ผัวเมียแหมข้อยเป็นกิ๊กซื่อๆเขาบ่กินดอกนั่น
ฟังไปบ่
ข้อยบ่แม่นคู่ผัวเมียแหมข้อยเป็นกิ๊กซื่อๆเขาบ่กินดอกนะ
ข่อยบ่แม่นคู่ผัวเมียแหมข่อยเป็นกิ๊กซื่อๆเขาบ่กินดอก
นั่นแล้วโอ้ยคือเป็นกิ๊กซื่อๆเออ
เออ
เออ
ตามตำราน่ะมันบ่มีดอก
อืม
ตามตำรานั่นมันบ่มีดอก
โอ้ยเอาหางเลย
หืมหืม
หืม หืม แบบหมาว่านะได้ยินเสียงหมาบ่เนี่ย ตื่นหืม มันบอก
หืม
โอเคมีเสียงเข้ามา
เสียงมาทางดัง ดึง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  ดนตรีระทึกมาอีกแล้ว
เสียงหยังพ่อใหญ่สาเสียงมาเสียงมาห้วย
เสียงมาเสียงมา
ดึกดื่นเที่ยงคืนป่านนี้ก็ยังมีคนท่องคนเที่ยวอยู่วะเสียงหมามาเร็วอยู่เด้บ่แม่นเป็นพ่อค้าเฝ้าเมื่อบ้านบ่เหรอ วะเสียงหมามาเร็วอยู่เด้บ่แม่นเป็นพ่อค้าเฝ้าเมื่อบ้านบ่เหรอ
เสียงหมามาเร็วอยู่เด้บ่แม่นเป็นพ่อค้าเฝ้าเมื่อบ้านบ่เหรอ
ฟังเบิ่งสิแม่นม้าเทศเด้อตัวใหญ่อยู่เด้นี่
ฟังเบิ่งสิแม่นม้าเทศเด้อโตใหญ่อยู่เด้นี่
โอ้ยอยู่ทางหลังเฮาพุ่น
พูนอยู่ทางหลังเฮาพุ่น
เสียงมันคือเป็นเย็นๆจังซั่นวะเนาะพ่อใหญ่สาจักแล้วบ่แม่นมันหนาวบ่
จักแล้วบ่แม่นมันหนาวบ่
บ่ ห้วยห้วยห้วยพ่อใหญ่ฮิโน่
ห่วยห่วยห่วยพ่อใหญ่ฮิโน
ตามาจังได๋ก็เป็นแดงๆจังซั่นเหรอ
ตามาจังไดคือเป็นแดงๆจังสั่นเหรอ ไม่บักใหญ่หนึ่งบาทนี่ เอ้ย
อิหยังกว่า ตามาแหมมันคือแดงๆจังซั่นเหรอว่าตามาใส่จังสิ
ตามาแหม มันคือแดงๆจังสั่นเหรอ
ออกเขียวๆเหลื่อมๆคือตางัวตาควายนี่ล่ะเว้ยเดี๋ยวนี้เบิ่งแม่น
เจ้าเนี่ยมึงแม่
เจ้าแนมเบิ่งแม่หัน ดึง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  ระทึกมาอีกแล้ว ดนตรีระทึก
เอ๊ะเดี๋ยวนี้ผู้เด้ผู้เด้ใกล้เข้ามาแล้วพุ่นห่วย
ผู้เด้ผู้เด้ใกล้เข้ามาแล้วพุ่น ดนตรี ตื่นเต้นมาอีกแล้วครับ
เหรอบ่แม่นพ่อของหรอบ่เฮาไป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 เจ้าเจ้าเจ้าไป
ฮะ บ่แม่นพ่อของละบ่เฮา ฮะบ่แม่นพ่อของละบ่เฮาไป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 เจ้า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  ฟ้าวหนีฟ้าวหนี อยู่บ่ได้แล้ว
เดี๋ยวแล้วหัวมาเบิ่งมาเลย เสียก่อน ตั้งแต่งนี่ว่าตั้งเด็ก ตกแต่งเสียไปกันเลยเออแล้วเดี๋ยว
พ่อของแล้วครับพี่น้อง
นี่บอกว่าทั้งหลัง
พ่อของแล้ว
เบิดแล้ววะ เดี๋ยวเสียดีเพื่อความมั่นใจ จึ๊ก โอ้ยเคยเสือดีๆ ได้แล้วเฮ้ย เอาเบิ่งดู